อ่าก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในการนำเสนองานเนี่ยนะครับ เราสามารถจะสร้างเป็นเอกสาร e-book ได้ด้วยนะครับ โดยใช้โปรแกรม Flip Album นะครับเวอร์ชันหกนะครับ Pro นะครับ ที่ใช้กันอยู่นี่นะครับ จะเป็นเวอร์ชันหก Pro นะครับ พอเปิดโปรแกรมหน้าแรกขึ้นมานะครับ ก็จะมีหนังสือแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานนะครับนี่อันนี้เป็นหนังสือตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานของโปรแกรม Flip Album นะครับจะเวลาเราคลิกมันก็จะเปลี่ยนหน้านะครับ ก็จะมีรูปแบบการใช้งานต่างๆ ใส่รูปภาพ ใส่เสียง write เป็น ซี ดี ได้นะครับ ทีนี้มาดูเราจะสร้างหนังสือเล่มใหม่ขึ้นมานะครับ โดยคลิกปุ่มที่เมนูปุ่มนี้นะครับ Create a new book นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ การสร้างหนังสือเล่มใหม่ขึ้นมาครับ ก็จะได้หนังสืออันหนึ่งเล่มนะครับนะครับ ก็จะมีแผ่นกระดาษเปล่าๆอยู่สองแผ่นนะครับ แล้วก็จะมีหน้าปก มีสันปกมาให้นะครับ ทีนี้ดูเมนูด้านบนนะครับ ที่ใช้กันหลักๆ ก็คือจะเป็นนี่ตัวนี้เครื่องหมายบวกนี้นะครับ Insert Multimedia Object ก็จะเป็นใส่รูปภาพใส่เสียงก็จะคลิกที่ตัวนี้นะครับ สมมุติถ้าเราจะใส่ก็คลิกที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ตัวรูปดินสอนะครับ จะเป็นการใส่ข้อความนะครับ การใส่ข้อความ จะมีการใส่ได้ทั้งหน้าซ้ายและหน้าด้านขวานะครับ จะมีสองฝั่งนะครับ เราต้องคลิกให้ถูกครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่มนะครับ ปุ่มต่อมาจะเป็นปุ่มการเพิ่มหน้านะครับ เพิ่มหน้ากระดาษครับ ที่เป็นตัวโน้ตนะครับ จะเป็นการใส่เสียงเพลง background เข้าไปนะครับ เสียง music background นะครับ ก็แล้วก็จะมีลูกศรนะครับ ลูกศรเนี่ยถ้าเป็นสีชมพูจะเป็นการแก้ไขหน้าหนังสือเราได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสีฟ้าเราคลิกไปอีกหนึ่งครั้งมันจะเป็นสีฟ้าจะเป็นการพลิกเปิดนะครับ พลิกพลิกเปิดหน้าหนังสือนั้นๆนะครับ ตอนนี้เราให้เลือกเป็นสีชมพูไว้ก่อนนะครับ เราจะทำการแก้ไขได้นะครับ อันดับแรกเลย จะขอเพิ่มหน้าของหนังสือก่อนนะครับ ที่ครูให้ทำครูจะให้ทำไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ หน้านะครับ ยี่สิบ หน้าก็โดยการเพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มหน้าเข้าไปนะครับ คลิกที่ edit นะครับ แล้วเลือกที่ insert page นะครับ insert page เลือกที่ multiple page นะครับ คือใส่ได้ทีเดียวหลายๆหน้านะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบแผ่นนะครับ ยี่สิบ หน้า ก็จะมีมาให้เลยนะครับ ยี่สิบ หน้า นี่ครับ ยี่สิบ หน้า ก็จะรวมทั้งหน้าที่อยู่เมื่อกี้ด้วยนะครับ ก็หน้านี้จะเป็นคอนเทนต์ก็คือสารบัญนั่นเอง หน้าแรกจะเป็นสารบัญนะครับ ทีนี้ดูวิธีการเปลี่ยนสันปก สันปกตอนนี้จะเป็น สีฟ้าฟ้าออกน้ำเงินน้ำเงินอยู่นะครับ วิธีการเปลี่ยนสันปกโดยไปที่ Option นะครับ แล้วเลือกที่ Book Binder นะครับ เลือกได้เลยนะครับ ลองเลือกดู มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการนะครับ มีหลายอันนะครับ อ่าครูเอาอันนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ดูการเปลี่ยน หนังสือนะครับ เปลี่ยนหน้าหนังสือ รูปแบบของหน้าหนังสือนะครับ ไปที่ Option เหมือนเดิม แล้วก็เลือก Set นะครับ Book Option Book Option นะครับ อ่า นะครับ เปลี่ยนนะครับ สีของหน้านะครับ สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ สีแผ่นกระดาษ ก็จะเป็นแล้วนะครับ เรียบร้อย อันนี้จะเป็นสีม่วงๆนะครับ เราสามารถเปลี่ยนโดยการเอารูปภาพมาแทนก็ได้นะครับ รูปภาพมาใส่ โดยการเลือกเข้าไปที่รูปภาพนะครับ นี่นะครับ เลือกเข้าไปที่รูปภาพ เอารูปภาพมาใส่แทนก็ได้นี่ครับ มีเยอะนะครับ ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ หนังสือก็จะเปิดอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้โอเคนะครับ ทีนี้ ดูการใส่ข้อความนะครับ ข้อความ อยู่หน้าแรกเนี่ยนะครับ หน้าของหน้าปกเนี่ยนะครับ ครูจะใส่ข้อความโดยการคลิกขวานะครับ แล้วเลือกที่ annotate นะครับ ใส่ข้อความเข้าไปได้ นี่ก็จะมีช่องให้เราพิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปก่อนนะครับ เรื่องเอาเรื่องอะไรนะครับ เรื่องอ้าวการ กระเจิงนะครับ เจิงของแสง นะครับ อันนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับการกระเจิงของแสง อ่าเราก็ใส่เข้าไป ปรับสีปรับ ฟอนต์นะครับ คุมดำก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยปรับ นะครับ ปรับฟอนต์ ปรับขนาดนะครับ ปรับขนาดฟอนต์นะครับ ตัวหนาไหมอ่ะตัวหนาด้วยนะครับ มันก็โอเคนะครับเลยโอเค มันก็จะมีสมมุติเราโอเคแล้วมันก็จะมีให้เราปรับได้นะครับ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขข้อความเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปก็จะมา แก้ไขข้อความได้อีกนะครับ ถ้าไม่ไม่ไม่ดับเบิลคลิกก็จะเป็นการย้ายตำแหน่งนะครับ นะครับ จะเป็นการย้ายตำแหน่ง ย้ายตำแหน่งของข้อความนะครับ มันจะใส่ข้อความได้แล้ว ครับ